มื้อนี้เป็นบุญกฐินนะครับเป็นบุญกฐิน บ้านแม่นกนะครับเฮ็ดบุญหาพ่อหลอดนะครับว่าสิมาฟัง อ่าหลวงพ่อสำเนียงเราเทศมาบ่ทันจ่อยเทศแล้วแล้ว เอา โอ้ยเนาะ ไม่ยางรออีหยัง อ่ะ คือคือกระเทยหลงโคกแท้
พ่อจ๊ะ ผู้คนอยู่หนาเพิ่นเป็นไผเด้อ
ไผ
ผู้คนอยู่หนา
นาเคทีเดี๋ยวตะกี้ก็อยู่น้ำเฮานั่นล่ะลูก ป้ามาคือเจ้าที่แต่อีนั่งนี่ สมชื่อว่าเป็นเจ้าที่แล้วคือทางอยู่
คืออยู่คือซุมือซุมือยังวะ
เออ
เป็นกำลังแพ้เลย
ต้นใดสิงนั่นเท่ที่ สิงต้นใด อีหล่าคือตาฮักแท้ว่าสันว่าขอบคุณครับ พ่อกับพี่น้องแน่นั่นอีหล่า มาแล้วมาแล้วเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มในมือแรงเร็ว
แม่แม่เขากลุ่มได้จับปักมดลิงข้างล่างนะจ๊ะ
นี่ปักลิงให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจมาฟังอีหลาลองเพลงญานกมือแรงนี่ ซ้อมดูจากทอนดูลูก เอาไปเรื่องที่ตีตาหัวต่ำมาสิหัวต่ำ มาลองกับพ่อนี่มา
คืนค่ะ
<coughs> หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอา หนึ่งสองสาม จิกจากบาทดิ อะไร
เป็นคอนเสิร์ตเฉพาะกิจ
แม่นครับ
เนาะเสียงอีสานเสียงวิหกเสียงวิหกเสียงอีสาน
แม่น
แฟนเพลงเพิ่นว่าเอ้าแม่ว่าซั่น อันเพิ่นสิเล่นแนวใดเพิ่นจังสิเล่นเข้ากันเอาแม่ว่าจังซี่แม่ก็เลยบอกลูกๆว่าลูกจ๋า
อืม
เฮาเปิดใจก่อนเปิดใจว่าระหว่างคอนเสิร์ตเฉพาะกิจที่เฮาสิ
ครับ
ร่วมบุญแล้วก็แสดงกตัญญูมุทิตาจิตต่อพ่อหลอดเนี่ยเสียงวิหกเสียงอีสานเนี่ย
ครับ
เฮาปลดล็อกจากใจก่อนว่า จะซื้อบัตรหรือเปล่า จะเล่นมั่วว่าเล่นถือกันบ่เนี้ยต่างๆให้เฮามองว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ลูกอยากแสดง
ครับ ความตั้งใจอืม
แสดงความตั้งใจ
ครับ
เป็นเจตนาประสงค์ของลูกแล้วก็ ทั้งลูกเสียงอีสานพร้อม
ครับผม
ค่ะตอนนี้เพิ่นก็กำลังซ้อม เพื่อที่จะให้มันเป็นเนื้องานเดียวกันมากที่สุด ให้มีแผลน้อยที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ว่าแม่ว่า เอฟ ซี แฟนเพลงของพี่นกอ่ะก็ไม่เรื่องเยอะนะ
น่ารัก น่ารัก
น่ารักมาก
ครับ เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นเมตตาเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นชื่นชมครับ
ค่ะ
อันไหนบ่บ่ดีบ่งามเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิแนะนำจังซี่นะครับ
ค่ะ
แนะนำบอกว่าอันนี้ อันนี้แต่ส่วนหลายก็มีแต่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะเฮามามวนเฮามามวน
อันนี้แต่ม่วนเอาแต่ร้องเพลงให้ฟังก็ม่วนล่ะ
ค่ะค่ะ เอฟ ซี แฟนเพลงหมอลำเสียงอีสาน ก็น่ารักนะ น่ารักแบบเยอะๆนะ
ครับเพิ่นฮักหลายติแม่เพิ่นฮักหลายครับ
<laughs> เออฮักหลายฮักหลาย ฮักหลาย คาดหวัง
ครับ
คาดหวัง หวังหลาย
อืม
บ่แม่นมาบ่ให้หวังนี่ให้หวังค่ะ
ครับ
ให้หวังแม่กับน้องๆกับทีมงาน
<laughs>
อ๋อ อันตอนตอนนี้เรามโนเรื่องเราจะเสริมดั้งแล้วเหรอ <laughs> น้องอาอาย พอเพื่อนกับพ่อพอ
เดี๋ยวเป็นสาวกันนะลูก
เป็นสาวกันเป็นสาวกันค่ะ ลองเข้าลอง
เนี่ยเรากลุ่มแล้วมื้อวานนี่โอ้ยเมียหลายพี่น้องมื้อนี้เศร้าแล้วครับเศร้าเมียแล้วมื้อนี้มีกำลังใจแล้วนะครับมีกำลังใจน้ำพี่น้ำน้อง
สำหรับมื้อนี้นะครับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับเสียงอีสานเป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหรือว่าน้องอ๊ะอายนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มเด้อนะครับไปสนับสนุนกันสิได้เบิ่งโชว์อาสิมีเซอร์ไพรส์มีพิเศษแน่นอนน้องอ๊ะอายสิได้ร้องเพลงของคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องถ้าไปฟังน้ำเสียงว่าสิเป็นจังใดนะครับก็ไปเบิ่งในไลฟ์สดในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้ยังทันตอนนี้ยังทันนะครับฝากแฟนคลับอย่าลืมติดตามนะครับน้องอ๊ะอายติดตามบอสนกบอกเลยว่าสู้นะครับบอสนกนี่แล้วก็บอกในเรื่องของการสู้นะครับช่วงนี้ก็บอกเลยว่าหนักอีหลีนะครับเพราะว่างานเจ้าภาพกับบ่ทันได้หลายในช่วงนี้ก็สิไปหลายในช่วงของอ่าหลังปีใหม่ช่วงนี้ก็สู้ดังนั้นบอสนกก็เลยต้องเฮ็ดไลฟ์สดเฮ็ดกลุ่มปิดดูผู้ลางคนก็อย่าเบื่อเด้อนะครับเห็นบอสนกเฮ็ดจังซี่นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างที่สิมีตลอดเออก็ต้องหางานให้ลูกน้องนะครับคันลูกน้องอยู่นำบ่มีงานก็อยู่นำบ่ได้ดังนั้นก็ต้องเฮ็ดกลุ่มปิดอันนั้นอันนี้นะครับเพื่อที่สิให้มันมีรายรับเข้ามาในวงนะครับลูกน้องก็สิได้ใส่ใจไปนำกันเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับบอสนกพงศกรและก็น้องอ๊ะอายนะครับ